หลวงพ่อโตวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่า แปดร้อย ปี ภาพ ประกอบเนื้อหา หลวงพ่อโตวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารพระพุทธรูปองค์ใหญ่กลางเมืองเพชรบุรี ก่อนอัญเชิญมาประดิษฐานที่กรุงเทพมหานคร พระพุทธรูปสำคัญของวัดบวรนิเวศวิหารองค์ที่เป็นที่รู้จักกันมากที่สุดคือ พระพุทธชินสีห์และพระศรีศาสดาพระพุทธรูปสำคัญของหัวเมืองเหนือ ซึ่งสร้างขึ้นในคราวเดียวกับพระพุทธชินราช และพระเหลือแห่งวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดพิษณุโลก พระศรีศาสดาปัจจุบันประดิษฐานที่วิหารพระศาสดา ส่วนพระพุทธชินสีห์ประดิษฐานที่พระอุโบสถ หากแต่ด้านหลังของพระพุทธชินสีห์ยังมีพระพุทธรูปสำคัญอีกองค์หนึ่ง นั่นคือหลวงพ่อโตวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหารพระพุทธรูปสำคัญที่มีอายุเก่าแก่มากอีกองค์หนึ่งของไทย ภาพ พระพุทธชินสีห์และพระสุวรรณเขต ตามประวัติหลวงพ่อโตเคยประดิษฐานอยู่ที่วัดสัตพาน จังหวัดเพชรบุรีต่อมาสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ กรมพระราชวังบวรสถานมงคลหรือวังหน้าในสมัยรัชกาลที่สองทรงอัญเชิญมายังกรุงเทพมหานคร สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าเมื่ออัญเชิญหลวงพ่อโตมาประดิษฐานที่กรุงเทพมหานคร องค์พระพุทธรูปน่าจะชำรุดทรุดโทรมมาก หากพังได้มาเป็นส่วนๆแล้วเอามาประกอบเข้าเป็นองค์พระ โดยลักษณะเป็นฝีมือช่างกรุงเทพมหานครโดยมากสังเกตพอรู้ได้แต่เป็นเขาว่าเดิมเห็นจะเป็นลักษณะพระของ หลวงพ่อโตมีชื่อเรียกหลากหลายชื่อ ทั้งหลวงพ่อโต พ่อโต พระศรีสรรเพชญสัตตพันพาน พระสุวรรณเขมาและพระสุวรรณเขต หลวงพ่อโต พ่อโต เรียกตามลักษณะขององค์พระพุทธรูปที่มีขนาดใหญ่มาก คือขนาดหน้าตักเก้าศอกกับยี่สิบเอ็ดนิ้วหรือเกือบห้าเมตร สำหรับชื่อเรียกพระศรีสรรเพชญสัตตพันพาน มาจากตำนานการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ โดยอาจารย์ล้อมเพ็งแก้วปราชญ์แห่งเมืองเพชรบุรีตรวจสอบข้อมูลพบว่าวัดสัตพานจังหวัดเพชรบุรีเป็นวัดใหญ่กลางเมืองปัจจุบันเป็นวัดร้างตำแหน่งที่ตั้งอยู่ใกล้กับศาลหลักเมืองเดิม ชื่อวัดสัตพานเป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกขานกัน แต่เมื่อตรวจสอบกับโฉนดที่ดินที่ทำไว้เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ พบว่าเรียกชื่อวัดเป็นวัดสัตพาน อาจารย์ล้อมอธิบายว่าตามตำนานการสร้างหลวงพ่อโตต้องใช้พาน เจ็ดพัน ใบหลอมหล่อเป็นองค์พระพุทธรูป สัตตะเท่ากับ เจ็ดพัน เท่ากับจำนวน หนึ่งพัน ดังนั้นชื่อวัดสัตตพานก็สอดคล้องกับชื่อเรียกพระศรีสรรเพชญสัตตพันพาน ซึ่งคำพระศรีสรรเพชญก็เป็นนามเรียกพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระศาสดาแห่งพระพุทธศาสนา ภาพ พระสุวรรณเขต ส่วนชื่อเรียกพระสุวรรณเขมาและพระสุวรรณเขตเกี่ยวข้องกับก้อนแร่กายสิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในเม็ดพระศกของพระพุทธรูป โดยสามก้อนแร่กายสิทธิ์ในตำนานความเชื่อโบราณของไทย ประกอบด้วยเหล็กไหล เจ้าน้ำเงินและสุวรรณเขต หรือขีด เล่ากันว่าเมื่ออัญเชิญหลวงพ่อโตมายังกรุงเทพมหานคร แล้วนั้นนายช่างวังหน้ากราบทูลสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพว่า เม็ดพระศกขององค์พระพุทธรูปใหญ่เกินไป ดูไม่งดงามตามความนิยมในสมัยนั้น จึงเลาะเม็ดพระศกเดิมออกเพื่อทำใหม่ และการเลาะเม็ดพระศกในคราวนั้นก็พบสุวรรณเขตซ่อนอยู่ เชื่อกันว่าสุวรรณเขตมีคุณสมบัติพิเศษ คือหากนำสุวรรณเขตไปขีดลงบนโลหะอื่นใด โลหะนั้นก็จะกลายเป็นทองคำไปทันที หลวงพ่อโตเป็นพระประธานในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารราชวรวิหาร มานานหลายปีก่อนที่ในสมัยรัชกาลที่สี่จะทรงอัญเชิญพระพุทธชินสีห์มาประดิษฐานในพระอุโบสถอีกองค์หนึ่ง